ครับวันนี้เรามาเดินที่ตลาด
ตลาดจำโบ้
โอเคเราได้อะไรบ้างชิ้นแรกได้
ได้
ไหน
อันนี้ได้ที่ใส่แม็กชื่อฮันฮิโย
โอเคหนึ่งชิ้นแล้วก็ได้อะไรอีก
เป็นเพน
เป็น
เป็น
เป็นอะไร
เป็นเพน
เป็นอะไรเป็นอุปกรณ์ใส่
ใส่
เลยรถ
รถ
เดี๋ยวจะเอาไปใส่รถจักรยาน เอามาเก็บแล้วก็อันนี้
อันนี้เป็นที่ใส่เหรียญ
ใส่เหรียญที่ไหนใส่ขวดน้ำ
ใส่ขวดน้ำ
ห้อยที่ปั่นจักรยาน มา เก็บแล้วก็อันไหนอีก
อันนี้พวงมาลัย
โอเคอันนี้พวงมาลัย <laughs> อันนี้ดินเป็นคนเลือกเองอันนี้ดินเป็นคนเลือกเอง อันนี้ก็เหมือนกันที่ใส่รถดินก็เป็นคนเลือกเองดินบอกว่าดินจะเอาอันนี้แม่ต้านี่ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อย เนี่ยยกเซตนี้ดินบอกว่าดินอยากได้อันนี้ไปใส่รถแม่ตา โอเคแล้วก็อันไหนอีก
หมดแล้ว
นู่นที่มือไง สุดท้ายเป็น
รถ
ไหนหันหน้ามา รถอะไร
รถยนต์
โอเคบายบาย